เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับมาขอต้อนรับเข้าสู่HereHuad Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวแพ็กเกจนักเตะ limited นะครับก็เอาความเข้าใจของผมเลยนะครับก็คือนักเตะที่มันอยู่ในทีมนั้นทีมเดียวเลยนะครับก็อย่างเช่นรูนี่อย่างเงี้ยครับอยู่แมนยู มานานแล้วอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่ากี่ปีขึ้นไปนะครับ อย่างรูนี่เฮนเดอร์สันเนาะเฮนเดอร์สันไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับอย่าง ลูคัสน่าจะอยู่ครับลูคัสในลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับอย่างเมสซี่อ่าอย่างนี้ประมาณนี้ครับเมสซี่อิเนสตาครับก็หนึ่งร้อยบาทครับสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับก็จะได้ การ์ดมาเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย limited top สามร้อยนะครับห้าชิ้น top หนึ่งร้อย สามชิ้น top สามร้อยบวกสาม หนึ่งเอ้ยหนึ่ง บวกสาม สามชิ้นเลยเหรออู้โหดอยู่ครับแล้วก็บวกสาม top หนึ่งร้อยอีกหนึ่ง อีกสามชิ้นเหมือนกันนะเฮ้ยโหดอยู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้ดูเลยว่าคนอื่นๆเขาเปิดกันแล้วได้ตัวอะไรนะครับก็เห็นมันเข้ามาก็เลย จัดซะหน่อยแล้วกันมา หนึ่งกล่องพอครับหนึ่งร้อยบาทก็ ขอสักแปดสิบล้านแล้วกันแปดสิบล้านครับ จะถึงหรือเปล่าวะ น่าจะถึงนะ มา เริ่มมาเลยครับ โอเค นี่การ์ดก็สวยงามอยู่นะครับ ห้าใบครับ สำหรับ top สามร้อยครับ น่าจะถึงอยู่นะแปดสิบล้านเนี่ย ไปครับรัวๆเลยแล้วกันห้าใบ โอ้สี่แสนแน่นไงไม่น่าโอ้โห เฮ้ยโอ้เก้าล้านโอเคครับโคเซ่ อุ้ยเจอราด อืมซีดีกู แปลว่าตัวถูกๆมันก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเยอะเลยแหละ ก็ได้มาประมาณสิบสี่ล้านนะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยนับทีหลังแล้วกันครับ มา top หนึ่งร้อยบ้างครับ สามใบครับก็รัวๆเหมือนกัน อืมชีซินโยหนึ่งล้านเองโอ้เอโต้ โอ้โหลิเบลลี่ เฉยๆว่ะนึกว่าจะได้ตัวดีๆกว่านี้นะครับเนี่ยการ์ดมันดู สีทองแล้วมันดูแบบแพงอ่ะ <laughs> มันดูแพงครับ มา สามใบครับ top สามร้อยนะ บวกสามเลย โอ้เอโต้โอเคยี่สิบสองล้าน อืมโบลาซี่ โอ้โหกุชแชกมาไง โอ้โห มา สามใบสุดท้ายครับโอ้โหรวดเร็วเหลือเกิน มาทีละใบแล้วกันครับ top สามร้อยเอ้ย top หนึ่งร้อยนะ บวกสามอืมมาริโอมันซูคิด มา โอ้คิมชินวุก ไม่น่าถึงเนี่ยครับเปิดได้อย่างนี้อีกตัวเดียวครับใบสุดท้ายมา อืมปีโลสิบสองล้านครับ โอเคเดี๋ยวเราไป นับตังค์นักเตะที่เราเปิดได้กันก่อนละกันครับ โอเคครับ ก็นับทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้มาประประมาณนะครับ นักเตะทั้งหมด ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านครับ ไม่รวมหักภาษีนะครับ ก็ถือว่า เฉยเฉย เฉยๆเลยครับ ก็ อืม แต่มันก็ถูกนะ สำหรับทีมราคาก็ถูกนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่านักเตะมันจะราคาขึ้นหรือเปล่าครับ เพราะว่าเผื่อมันจะเป็น limited ใน patch หน้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าราคามันจะขึ้นอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็เฉยๆนะสำหรับตอนนี้นะครับ เรามาเช็คราคา พวกนักเตะ limited กันหน่อยสิ ว่ามัน ตัวอะไรมันแพงสุดอะไรยังไงครับ ผมยังไม่รู้ราคานักเตะเลยนะเนี่ย ไหนวะ อ่า อ้าว มันไม่ขึ้นเหรอเนี่ย ไม่มีให้เลือกหาดูนะเนี่ย ไม่มีครับ อ๋อ มันเป็นปีธรรมดาอย่างนี้ดีกว่า มันดูไม่ได้นะครับ โอเค ก็ งั้นก็ขอตัดเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าครับ กับช่วงตีบวกนะครับ โอเค ลุย มาครับ ก็เริ่มที่ตัวแรกก็ค่อนข้างจะโหดเลยครับ เป็นบวกเจ็ด ติโบกูตัวนะครับ สี่ร้อยสี่สิบหก ล้านเลยทีเดียวนะ ก็ บวกเจ็ดนี่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ แต้มพอครับ มันต้องติดแล้วแหละนะ กูตัว ไปเลยครับ ตัวแรกนะ ในคลิปนี้สำหรับการตีบวกครับ จะเป็นยังไงเอ่ย ขอให้สวยงามอารามฉาก <laughs> มา ไป อัปเกรดเลยครับ กูตัว โอ้ย โอ้ย ตัวแรกก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้ มา เอาบวกหก เอาบวกหก ไปอีก โอ้ ได้บวกสี่ครับ ก็เรียบร้อยครับ สำหรับตัวแรกก็ แตกอย่างที่เห็นครับ เดี๋ยวเราไปชมกันตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ไป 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 มาต่อที่ประตูสุดเหนียวนะครับ ประตูมือกาวแห่งเยอรมันครับ มานูเอล นอยเออร์นะครับ ขึ้นบวกห้านะครับ มูลค่าก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านครับ ก็ถือว่า ไม่แพงและไม่ถูกจนเกินไปนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาตีล่อด้วยประตูมือเก๋าที่แก่กว่านะครับ ด้วย เจียรุจิบุฟฟอนกันดีกว่าครับ ขึ้นบวกห้าครับ สี่บวกหนึ่งก็ไม่น่ารอดนะ มา ไปเลยครับ สี่บวกหนึ่ง อย่าฝืนนะ แตกๆไป โอเคครับ
Okay.
เรียบร้อย มา อืม สมบูรณ์ เพอร์เฟกต์ อะ มา นอยเออร์ ก็น่าจะงานง่ายครับ สำหรับครั้งนี้ ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ มา ใช้แต้มด้วยนะเนี่ย นอยเออร์อย่าเป็นนอยเอ๋อล่ะ <laughs> ถ้าแตกนี่เอ๋อเลยนะ มา อืม อยากเหนียวก็ต้องติดนะ โอเคครับ อัปเกรดไปเลยไอ้นอยเอ๋อนอยเอ๋อ เอออย่างนั้นแหละ โอเค ถือว่า ไม่ยากครับ <laughs> ไม่ยากครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับตัวนี้ก็ ดีใจด้วยครับที่ตีติดนะสำหรับคนที่ส่งมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตัวต่อไปครับ แบ็กซ้ายครับ แมนยูนะ แบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แบ็กซ้ายผีแดงครับ ทีมเดียวกัน โอเค ปี ศูนย์หก ยู ครับสำหรับปาติกเอฟล่านะครับ เก้าสิบ ล้านบวกห้า จัดไป มาแต้มพอสุดด้วยนะ สี่บวกสามก็ ไม่น่าจะใช่เรื่องยากครับ มา สี่บวกสาม เท่ากับห้าครับ ลุยกันเลยดีกว่า มา โอเค ติดตามไป ติดตามตัวที่สองไปนะ โอเค ไป เอฟรา สองตัวติดติดไป โอ้ย ทำไมไม่ติดวะ น่าเสียดาย มา กูบวกสี่ ได้อยู่ บวกสี่ ไปอีก โอ้ ได้แค่บวกสามนะ ฮ่า โอเค เรียบร้อยสำหรับตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งต่อเลยแล้วกัน น่าจะเป็นตัวสุดท้ายครับ ตัวต่อไปนะ ลุยกันเลย มาครับ ก็ตัวสุดท้ายเลยแล้วกันครับ ตัวนี้ครับ ก็ไม่ใช่ ไอ ดี ของใครอื่นไกลครับ ไอ ดี ตัวเองนี่แหละครับ ก็วันนี้มีฟิลนะ มีอารมณ์อยากจะตีบวกครับ ก็เอามารวมในคลิปนี้เลยแล้วกันครับ เป็นบวกหกซามูเอลเอโต้นะครับ สามร้อยสองล้านครับ ก็ถือว่า แพงเอาเรื่องอยู่นะ สามร้อยสองล้านครับ ก่อนอื่นก็มาตีบวก ล่อกันก่อนครับ เป็นบาวี ห้าบวกหนึ่ง ไม่รอดแน่นอนครับ ไป ไอ้ขอนไม้ออกไป โอเคเรียบร้อยครับ
Okay.
อืม สวยงาม เรียบร้อย เอโต้เขาหลีกทางให้นายขนาดนี้แล้วก็ต้อง จัดเต็มเลยนะ มาครับ แต้มก็พอ สามร้อยสองล้าน ต้องติดแล้ว มา ตัวสุดท้ายปิดฉากสวยๆด้วย ไอ ดี ตัวเองครับ มา ซามูเอล เอโต้ โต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  มา ไอ ดี ตัวเองก็ ขอให้มันติด ขอให้มันสวยงาม ขอให้มันสง่า จัดไป อีกทีนึง ไปเลยครับ ติดแน่นอนตัวนี้ เอโต้ ปิดฉากได้สวยงามครับ สำหรับ ไอ ดี ตัวเองก็ ดีใจ โอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย